สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ลูจิเกมมาคือเบผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อุปกรณ์อันหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า Standard Wooden Coin Standard Wooden Coin นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน Mean Book ด้วยนะครับผมที่ส่งมาให้ลองรีวิวกันนะครับ ใครที่ อยากได้นะครับ ดูแล้วอยากได้ก็อย่าลืมทักทายกันเข้าไปที่เพจ Facebook Mean Book ได้นะครับผมหรือ Shopee ก็ได้นะครับ น่าจะยังมีเหลืออยู่นะครับ Standard Wooden Coin ทำมาเพื่ออะไรนะครับทำมาเพื่อสำหรับเกมหลาย ๆ เกมครับ ที่ให้เกให้เงินในเกมมาเป็นกระดาษนั่นเอง อาจจะเป็นทั้ง แผ่นกระดาษหรือเป็นกระดาษ จั่วปังเนาะที่ จับเรื่อยๆมันก็เปื่อยเพราะว่าพวกอุปกรณ์ที่มันเป็นพวกเหรียญเงินอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นใช่ไหมครับเราก็ต้องหยิบเข้าหยิบออกจ่ายเงินทอนเงินนะครับแล้วก็ถ้าเกมไหนคุณเล่นบ่อยๆเนี่ยมันเปื่อยครับเปื่อยจนแบบมองไม่เห็นตัวเลขตรงเงินเลยอะไรเงี้ยก็มีหลายเกมที่ผมเป็นอย่างนั้นนะแบบพวกแบบ Sheriff of Nottingham อะไรเงี้ยหรืออีกหลายๆเกมเนาะที่เป็นเหรียญกระดาษนั้นก็สามารถใช้เหรียญแบบนี้ครับแทนได้นะครับแล้วก็เปื่อยยากมากเพราะมันเป็นไม้นั่นเองนะครับและเดี๋ยวจะเอาเหรียญนี้มาเปรียบเทียบกับเหรียญแบบก่อนหน้าด้วยนะที่มันจะมี Wooden Coin จากร้านเดียวกันเลยคือ Mean Book เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของบริษัทเดียวกันไหมนะนะครับอาจจะคนละบริษัทก็ได้นะครับผมอ๋ออันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นโดยตรงแต่นี้เป็นของญี่ปุ่นแต่นี้เป็นของ Mean Book โดยตรงเลยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าบริษัท Mean Book เนี่ยเป็นคนทำเองด้วยนะครับสำหรับเหรียญไม้ตัวนี้นะครับมันจะเป็นยังไงน่าใช้งานขนาดไหนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
นี่คือหน้าตากล่องนะครับพอเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะ นี่มีถุงซิปแล้วก็มีเหรียญอยู่ข้างในนะครับเป็นเหรียญไม้นะครับสวยงามนะครับสี นะครับก็ สวยงามเด่นชัดนะครับทำให้การหยิบจับยานจานจะหยิบว่าเฮ้ยเหรียญไหนเป็นเหรียญไหนก็หยิบง่ายเนาะการแบ่งสีถ้าไม่แบ่งสีก็หยิบยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องแบบมาคอยดูเลขอีกทีนึงนะครับเนี่ยเหรียญบาทสีขาวเหรียญห้าสีแดงเหรียญสิบสีฟ้าแล้วก็เหรียญ ยี่สิบสีเขียวเหรียญห้าสิบสีเหลืองนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเจอเหรียญยี่สิบที่มันติดกันอยู่ มันเป็นไม้ไงมันเป็นไม้แล้วเป็นไม้พ่นสีนะครับแล้วก็ทำให้อ่าเวลามันอยู่ในกล่องนานๆนะครับอาจจะโดนความชื้นโดนอุณหภูมิอะไรเงี้ยก็จะมีติดกันบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะไม่เยอะนะครับแต่ก็เวลาลอกมาก็ไม่มีอะไรสีไม่ถลอกไม่อะไรทั้งสิ้นนะมันก็ก็แค่ติดกันนะครับก็แค่แกะมานิดนึงครั้งแรกนะนอกนั้นมันก็จะไม่มีมันติดกันอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับก็เท่าที่ดูก็คือมันยังไม่สามารถใช้กับเกมหน่วยเยอะๆได้นะแบบอย่างเช่นเกมที่ต้องมีเงินหน่วยเป็นร้อยเป็นพันนะครับแต่ว่าแค่นี้ก็ครอบคลุมหลายเกมแล้วครับพวกเกม เศรษฐศาสตร์เกมผจญภัยต่างๆนะหรือว่าเกม พวก หลายๆเกมอ่ะคือ board game อ่ะ currency เงินเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยสำคัญเนาะที่ทำให้เราสนุกกับเกมนะครับในการบริหารทรัพยากรนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่แบบมีทรัพยากรไม่หลากหลายเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะใช้เงินเนี่ยเป็นทรัพยากรหลักนะครับผมก็สามารถ ใช้ตัวนี้แทนได้นะครับความจริงมันขึ้นอยู่กับรูปแบบเกมเลยนะคือผมเนี่ยก็เป็นคนที่เก็บเหรียญหลายประเภทนะครับผมอ่าซึ่งอ่าเหรียญเหล็กอย่างเช่นเหรียญเหล็กเนี้ยเหรียญเหล็กเนี่ยผมก็จะใช้กับพวกเกมเก่าๆนะเกมที่เป็นยุคกลางเกมยุคเรเนซองส์อะไรพวกนี้ครับที่ อ่าเหรียญเหล็กก็จะเป็นแบบลวดลายแบบดูโบราณหน่อยอะไรเงี้ยก็ทำให้เราอินกับเกมได้มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือถนอมตัว cardboard ที่เป็นเงินของเกมนั้นๆด้วยนะครับเหมือนพวกเกมโรเลนโซเกมพวกนี้นะครับหรือเกมไหนที่มันจะเป็นเกมแบบเอ้ยยุคสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ดูไม่ได้จริงจังมากเช่นมาชิโคโรอะไรเงี้ยเนี่ยก็ใช้เหรียญนี้ได้อย่างไม่เคอะเขินเลยนะครับบอกเลยว่าเข้ากับธีมเกมมากๆนะครับหรือ Happy Pig หรือคือพวกเกมที่มี artwork สไตล์การ์ตูนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็มีหลายเกมนะครับหรือ Flamecraft ไอ้ Flamecraft ใช้เงินไปว่าไม่แน่ใจนะครับแต่ Happy Pig กับไอเนี้ย กับมาชิโคโรเนี่ยผมใช้เหรียญแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกหลายๆเกมนะครับที่เป็นสไตล์แบบแบบนั้นอะคือแบบสไตล์แบบไม่ได้จริงจังมากอะไรเงี้ยเหรียญนี้ก็ทำให้เราอินธีมได้ไม่ยากเลย แล้วก็ดู ดูมีลูกเล่นนะครับผมทำให้คนเล่นเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นเอาจริงอุปกรณ์เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในความสนุกนะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ย ทางคนออกแบบเลยเนี่ยเขาคงไม่ทำอุปกรณ์ที่มันใส่ใจหรอกนะครับผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ อยากจะมาเทียบก็คือสำหรับใครที่มีตัวเวอร์ชันเก่าอยู่แล้วนะครับเวอร์ชันก่อนหน้าเรียกเวอร์ชันเก่าเลยเป็นไม่แน่ใจผลิตโรงงานเดียวกันหรือเปล่านะเดี๋ยวขอขอพิสูจน์กันตรงนี้เลยนะครับอ่ามันน่าจะมีโรงงานบอกอันนี้ made in China เนาะแต่ว่าไม่ได้บอกชื่อโรงงานฮะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะ made in China เช่นเดียวกันนะนี่ made in China เหมือนกันนะครับแต่ว่าของบริษัทมีนบุ๊กนั่นเองไปทำสั่งผลิตนะครับ ไม่มีโรงงานบอกเช่นเดียวกันแต่ผมเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นโรงงานเดียวกันเพราะว่า ผมก็ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่ามัน ก็วัสดุคล้ายๆกันนะครับ นี่ ความหนาไม่ได้ความหนาเท่ากันเลยครับความหนาขนาดนะครับผมหมายความว่าถ้าคุณมีตัวนี้คุณก็สามารถเอาเหรียญจากอันนี้มารวมได้นะครับเพราะว่าผมก็ประสบปัญหานิดนึงนะครับสำหรับอันนี้ล่าสุดผมเอาเนี้ยไปเล่นกับเกม Acquire ซึ่งมันก็โอเคอ่าเหรียญมันก็ดูแบบเอ้ยเข้ากับธีมเกมอยู่นะครับอ่าเพราะว่าเกม Acquire มันให้มาเป็นแบงก์กระดาษนะครับใช้เหรียญเหล็กก็ดูแปลกๆนะดูไม่เข้ากับเกมเพราะมันดูโบราณไปเพราะถ้าใช้เนี้ยผมว่าดูดีนะครับแล้วก็เหรียญไม่พอ เหรียญไม่พอใช้เล่นห้าคนนะเล่นไอ้ควายไปห้าคนนะครับคือเหรียญไม่พอจริงๆกลายว่าสุดท้ายก็ต้องแกะเงินกระดาษไปดีก็ต้องขอบคุณกล่องนี้เลยนะครับที่มาช่วย substitute เพิ่มจำนวนเหรียญเข้าไปให้มันพอนะครับโอเคลวดลายมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่เฉดสีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เหมือนกับแบบเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับเหรียญห้านะเนี่ยก็เวลาหยิบเหรียญห้าก็หยิบเหรียญสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับหยิบเหรียญบาทก็หยิบเหรียญสีขาวนะครับสิ่งที่น่าอ่าน่าเสียดายก็คือเหรียญสิบนั่นเองที่เขาเปลี่ยนเฉดสีนะก็ทำให้เวลาใช้รวมกันก็อาจจะ เคอะเขินนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าแล้วก็เหรียญห้าสิบเหรียญห้าสิบก็เปลี่ยนเฉดสีนะครับทำให้มันอ่อนลงเช่นเดียวกับเหรียญสิบนะครับก็แต่ความจริงเนี่ย เกมหลายๆเกมส่วนใหญ่จะใช้แค่บาทเหรียญบาทกับเหรียญห้าครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมไหนก็ตามที่แบบว่าเฮ้ยค่าเงินมันไม่เยอะมากเนาะใช้แค่เหรียญบาทกับเหรียญห้าเนี่ย สองกล่องนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วก็เวอร์ชันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำแบงค์มาไหมซึ่งผมชอบแบงค์มากเนี่ยแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับใครที่หาเหรียญสวยๆนะครับไว้ใช้อยู่นะครับราคาไม่แพงนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปลงทุนกับพวกเหรียญเหล็กเนี่ยโอ้โหชุดหนึ่งนี่ เกือบพันนะครับหรืออาจจะเป็นพันเลยนะครับแล้วก็เผลอๆชุดหนึ่งไม่พอใช้ด้วยเหมือนล่าสุดที่ผมเก็บเหรียญเหล็กไว้ใช้กันทุกเกมก็จะมีเกมของเหรียญของ Clan of Caledonia นะครับชุด หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับแล้วผมใช้สองชุดเพื่อที่จะให้มันพอกับทุกๆเกมที่ผมเล่นนั่นเองมันจะเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบแล้วมันมีสุดแค่เหรียญสิบอ่ะแต่นี่มีสุดถึงเหรียญห้าสิบเลยนะครับก็ทำให้อ่า เล่นได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นอ่าแล้วแต่เกมเลยเกมไหนใช้อ่าตัว ตัวเงินเยอะๆอะไรเงี้ยนะเหรียญห้าสิบเหรียญยี่สิบก็จะมาช่วยในจุดนี้นะครับแล้วก็การเน้นเหรียญเนี่ยผมรู้สึกว่า scaling ดีมากนะครับก็คือเหรียญบาทเยอะที่สุดแน่นอนผมใช้เยอะสุดแล้วใช้บ่อยสุดเหรียญห้าลองลงมาเหรียญสิบลองลงมาแล้วก็เหรียญยี่สิบเหรียญห้าสิบเนี่ยน้อยสุดนะครับก็แนะนำว่าถ้าใครสนใจนี้นะก็ซื้อสองกล่องผมว่าจะพอที่จะเล่นได้กับทุกเกมเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีของเก่าอยู่แล้วแล้วของเก่าก็ไม่พอแล้วก็มีของใหม่มานั้นผมก็จะเอามารวมกันเลยแล้วกันนี่ผมก็เลยนั่งแยกเหรียญบาทกับเหรียญห้านะครับแล้วก็เหรียญเหรียญใหญ่เดี๋ยวไว้อีกกล่องหนึ่งนะครับก็ทำให้ง่ายต่อการหยิบมาใช้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูความคิดเห็นส่วนตัวผมนิดนึงแล้วกันนะครับว่าผมคิดยังไงกับเหรียญนี้บ้างครับกับ Standard Wooden Coin จาก Mean Book ครับผม เอาจริงๆผมชอบกว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะที่มันมีเหรียญยี่สิบห้ามาคืออันนี้จะเป็นหนึ่ง ห้า สิบ ยี่สิบนะครับตอนนี้ผมทำการ อันนี้ไปละนี่แบ่งเป็นแค่เหรียญหนึ่งกับเหรียญห้านะครับเอาไว้ใช้กับเกมหลายๆเกมเนาะที่ ค่าเงินแบบคนหนึ่งมันเก็บเงินได้ไม่เยอะคือเกมที่เงินแรงแค้นหน่อยแล้วก็แบบเหมือนเงินมันต้องหมุนเวียนตลอดเวลาได้แล้วใช้ได้แล้วใช้แต่กับเกมที่แบบว่าเฮ้ยได้เงินเหมือนเงินเป็นแต้มแล้วก็เก็บไปเป็นแต้มเนี่ยก็จะใช้นี้ไปด้วยเผื่อๆไอ้เกมเนี้ยไอ้โทเค็นเนี้ยก็ใช้แทนโทเค็นแต้มของหลายๆเกมได้นะครับก็มีหลายเกมที่เป็นโทเค็นแต้มเป็นแค่แบบ เป็นเศษจั่วปังเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซ่อนไว้หลังฉากอะไรเงี้ยก็ใช้เนี้ยก็จะ ง่ายกว่าแล้วก็รู้สึกดีกว่าในการหยิบจับนะครับอ่าแล้วก็อันนี้เห็นไหมเป็นหนึ่ง ห้า สิบ ยี่สิบ ห้าสิบนะครับแต่กับอันเนี้ยมันมีเหรียญยี่สิบห้ามาด้วยเว้ยซึ่งเหรียญยี่สิบห้าเนี่ยมันถามว่ามันมีข้อเสียอะไรไหมก็คือเกมเวลาเราเล่นเกมพวกเกมที่ต้องใช้เงินใช่ไหมครับมันก็จะต้องทำการจ่ายเงินทอนเงินอะไรเงี้ยนะครับพอมันเป็นเหรียญยี่สิบห้าเนี่ยมันก็ทำให้การจ่ายเงินทอนเงินลำบากนะครับก็ลองจินตนาการก็ได้ว่าถ้าประเทศไทยมีแบงค์ยี่สิบห้าบาทไม่ใช่แบงค์ยี่สิบอะเปลี่ยนเป็นแบงค์ยี่สิบห้าแทนจะใช้ยากขนาดไหนอาจจะใช้ง่ายก็ได้แต่เราไม่ชินไงคือคนไทยมันชินกับแบงค์แบงค์ยี่สิบเหรียญสิบเหรียญห้าแบงค์ห้าสิบแบงค์ห้าสิบนี่ก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าอันเนี้ย ตัว ตัวหน่วยของมันอะทำได้ดีทำได้แบบได้มาตรฐานคนไทยชินมากกว่านะครับแล้วก็ ก็ตามนั้นครับความจริงก็ไม่ได้อะไรพูดมากนะเพราะว่าอ่าคุณภาพอะไรหลายอย่างแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูเนี่ยก็ ให้ดูไปในตอนที่ดูตรงโต๊ะไปแล้วนะครับแล้วก็คือก็ไปอีกหนึ่ง item เนาะที่คอบอร์ดเกมใครที่แบบว่าเฮ้ยมีห้องบอร์ดเกมเหมือนผมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แบบเฮ้ยชอบเล่นบอร์ดเกมอยู่แล้วมีบอร์ดเกมเยอะนะครับบอกเลยว่าซื้อมาคุ้มค่ามากๆคุณจะได้ใช้กับหลายๆเกมคุณแน่นอนและที่สำคัญคืออายุการใช้งานมันเยอะกว่าพวกกระดาษจั่วปังเยอะมากจริงๆครับเออไม่ไม่ใครที่เล่นบอร์ดเกมมานานเหมือนผมแบบหลายๆปีแล้วก็มีเกมโปรดเนี่ยที่แบบเล่นบ่อยเนี่ยคุณจะรู้ดีเลยนะครับที่ไอ้พวกจั่วปังมันจะลอกนะครับเวลาหยิบจับหยิบทอนเงินจ่ายเงินอะไรเงี้ยนะครับก็ ลองไปดูครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับร้าน Mean Book นะครับผมเพราะอันนี้ก็ผลิตโดย Mean Book เลยเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยก็เลยไม่ได้แพงนะครับถ้าเทียบกับเหรียญ option ของเกมอื่นๆนะครับผมนี่ก็ตามนี้นะครับ Mean Book M E A N B O O K นะครับผมก็ลองไป search ดูได้ทั้งทาง Facebook และใน Shopee นะครับผมก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้